นั่นเด็กผลมั่ง
ไร่วันยังขำ พี่น้อง สวยงามตะบองเพชร เดี๋ยวยายสิให้หนูไปยืนอยู่หัน เอออยู่โขดหินน่ะโขดหิน นี่นี่มันยืนอยู่ข้างเนี่ยป้ายไร่ เอาไป หญิงอุ่นเร็วเร็ว เราได้มาเที่ยวแล้วเราต้องถ่ายรูปไว้หน่อย ข้างป้าย อืม ไป
ล่าล่า
เขาให้เข้าไหมเนี่ย เข้าทางนี้ไม่ได้เหรอ อ๋อไปเข้าไม่ได้เหรอ คนหลายหลายพี่น้อง ไร่ตะบองเพชร
มาจากนั่นกันเลยดามาจาก
ฮะ เออ นี่ ร้านกาแฟ โอ้นี่สวยมาก ร้านกาแฟคนเยอะแยะไปหมด
นี่นี่นี่เมื่อกี้ใครบอกเราชื่ออะไรนะจิ๋ม
ตะบองเพชรไร่ วันยังขำ ฝนตกไปปล่อยเด้อฝนตกพี่น้อง อืม อ่ะหนูไปยืนตรงนั้นดิตรงซอกๆเนี่ย
สวย
ไปสองคนเร็วๆยืนตรงกลางก็ได้ตรงไหนก็ได้ อาหันมา เออ นี่ หนูไปจับดอกมันก็ได้เห็นตรงดอกมันน่ะ ดอกเหมือนดอกไอ้นั่นเลยแก้วมังกร เออไปอยู่ตรงดอกนั่นแหละ หันมาหันมาหันมา หันมาด้วย
เอาใช้ละ
หันมา หันหน้ามา อืม อืม
สามพันงา
คนหลายหลาย
ค่ะเขากวางออสเตรเลีย
เนี่ยต้นเขากวาง หนูวิ่งเดินไปเลยเดี๋ยวยายจะถ่ายตามที่หนูเดิน เดินไปเลยเดินไปเรื่อยๆ หันหน้ามา หนูหันหน้ามาแล้วทำอย่างนี้สองข้าง เออ โอเค อู้ยตรงนี้หนามด้วยนะหนูระวังหนามเด้อ เอาเข้าต้นนี้เลย เออไปตรงหนามตรงหนามถ่ายรูปตรงหนามเลย สวยงาม เอาหนูยืนหันหน้ามา หญิงอุ่น ข้างหนามเลย เออ โอเค